อันนี้ก็จะเป็นยำ ยำสามไข่เลือกได้นะครับ ให้เลือกแค่สามไข่
ว่องไวเลยจ้ะ ด้านนี้เลยครับ
ไข่หมึก ไข่แมงดา ไข่ปู ไข่ปลาเรียว แล้วก็ไข่แดงเค็มนะครับ ยำให้ฟรี
ผักไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เด็กกิน
เอานี้นะคะ ก็อันนี้เนาะ
จ้ะ สแกนคนละครึ่งนะคะ
ได้ค่ะ อะไรดีจ๊ะ
โอ้ ลูกค้าเต็มร้านนะครับทุกคน
ได้เจ็ดตัวมั้ง
น้ำยำก็จะทำสำเร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เลือกได้เลยนะครับ ปูม้าหอยนางรมนะครับ ด้านนี้นะครับ แวะได้เลยจ้า
คนละครึ่งไหมจ๊ะ จริงเหรอ นั่นแหละ คือเหลือไว้เขา นั้นไข่
ยำสามไข่ก็จะเป็น signature ของทางร้านนะครับ
ไหน อันไหน อันนี้ อันนี้ อันนี้
<laughs> สั่งได้เลยนะครับ
อันนี้
ของพี่สี่ตัวป่ะครับ สี่ตัว
นะ ถูกแล้วนะ
อันนี้ยำเลยนะครับ
ของน้องมีปูด้วยไหม
สี่ตัว76 บาทครับ
มีแต่นี่อย่างเดียวนะ
76 บาทครับ
ปูม้าตัวละ10 บาท
เอาไข่ไหนมั่ง แมงดาปู แมงดา ไข่ปลา โอเคยอดฮิต โอ้โห อ๋อ
ถ้ามีคนละครึ่งก็จะ
ของพี่ จ้ะ
ขายดีสุดๆครับ
มาแล้ว ตัดปูให้ด้วย3ตัวขอข้างหลังร้าน คนละครึ่งไหมคะ
มีสี่ตัวด้วย แล้วก็มีสี่ตัวอีกเจ้าหนึ่งนะ ของพี่กี่ตัวสี่ตัวปะ
ค้าเต็มร้าน
คนละครึ่งไหมจ๊ะ76สแกนได้เลยจ้า ถือได้เลยจ้ะ100 บาทจ้าคนละครึ่งเหรอคะ สแกนธรรมดาอยู่ ถือเลยค่ะ
พอได้แล้วพี่ รออยู่ผมไม่รู้ว่าของใครแป๊บนึงเดี๋ยวรอยำพี่แป๊บนึง มาแล้วมาเจ้าของมาแล้ว
หาเจ้าของไม่เจอ
เจ้าของไม่เจอไม่กล้ายำอ่ะ
นี่
สีมีของพี่ พี่สี่ตัวนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ที่โอนมาใช่ไหม มาต่อด้วยสี่ตัวด้วยครับ
กูได้ใส่ถุง
ตัวใส่ถุงได้เลย
ลูกค้าเยอะจริงครับร้านนี้ ยำไม่หยุดเลย
เอาไข่ไหนมั่งจ๊ะ เอาห้าไข่เลยนะ
อันนี้ห้าตัวใช่ไหม
ห้าไข่200นะ ถ้าสามไข่อ่ะ 100
ห้าตัวของพี่คน ป้ายืน
สี่ตัว สามไข่หน้า
แล้วก็สี่ตัวเสื้อเขียว ตัวเสื้อเหลือง แล้วก่อนได้ครับ
เอาไปลงช่องไหนพี่
ช่องบ่าวนิพลพากินมาเที่ยวครับ
เปล่าเลยนะ
บ่าวนิพลพากินมาเที่ยวครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ลูกค้าแน่นๆเลยนะ ขายที่นี่ทุกเสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหมครับ
มาแค่เสาร์อาทิตย์จ้า
อ๋อแล้วปกติขายที่ไหนครับ
ปกติขายอยู่มีนบุรีพี่หอยก็มีนะ
เหรอ อ๋อนี่หอยนางรม
สามกระปุก 100
สามกระปุกร้อยเหมือนกัน นี่ เราก็ได้แล้วเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยยำเหมือนกัน อร่อยต้องลองชิม ไหน
ไปถ่ายตรงปูก็ได้นะพี่ครับ มาห้าตัวด้วยครับ สี่ตัวยำเลยป่ะจ๊ะ มีสี่ตัวกับห้าตัว
เป็น signature ก็จะเป็น ยำสามไข่นะครับทุกคนก็ แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมกับร้าน ยำสามไข่แล้วก็ปูม้านะครับผมตัวละ10
เลือกได้เลยนะครับมาครับ
บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็พิกัด อยู่ที่ ตลาดนัดเรือบินนะครับ เจ๊แกจะมาขายทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ทุกคน โอ้ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับผมคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม